สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Candy Bird นะคะ ทุกคนนะอ่ะก็นะวันนี้จัดเครดิตกันเข้ามาที่ ห้าพัน แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะคะ ทุกคนนะ ลองเล่นเกมอะไรที่เราแบบยังไม่เคยเล่นกันดูบ้างนะคะ ทุกคนนะมาขออนุญาตใส่เบ็ดร้อยหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนเกมนี้นะ ยังไม่เคยเล่นเลยนะคะ ทุกคนอยู่กันที่ค่าย พี จี นะเพลงเกมนี้นะคะอ่ะนั่นไงไปแล้ว ลองดูนะ แต่เขาบอกว่าว่าฟรีเกมเข้ายากมากเกมนี้บอกเลย เฮ้ย สวย เฮ้ย วันแรกก็จะโอเคเลยเหรอ เฮ้ย ทุกคน โอ้โห สวย เฮ้ย เฮ้ย เกมนี้มันก็ อือหือ โห ทุกคนยังไหล ไอ้ เฮ้ย ยังไง scatter อีกตัวเดียวอ่ะ โอ้โห อุ้ยทุกคน มันดีอ่ะ มันดีนะ ไหลนอกถือว่าดีเลยนะเนี่ย โอ้โห สวยอ่ะ ครั้งแรกเลยนะที่เข้ามาเล่นเกมเนี้ย ปกติจะไม่เล่นนะ เฮ้ย ฟรีเกม กี่ตัว ยังไม่ได้ดูหน้าเกมเลยด้วยซ้ำนะทุกคน ฟรีเกมมันต้องเข้ากี่ตัว สี่หรือสาม เฮ้ย แต่ก็ ยังไหลอ่ะ ฮึบ อือหือ สี่ตัว โอ้โห scatter สี่ตัว อุ้ย สุดมากบอกเลย มา สิบสองรอบ ฟรีเกมเข้าเฉยเลย อ่ะ ว่าวไปหนึ่ง อ่ะ โอเค มาก่อน ยังไง อุ้ย ไม่ไหลอ่ะ อุ้ย ครั้งแรกนี่ถือว่าดีเลยนะ ขนม เกมขนมทุกคน อยู่กันในค่าย พี จี นะเกมนี้นะ โอเค ยังไง แต่ก็โอเคนะทุกคนนะ ถ้าจบฟรีนี้เราขอเลิกนะคะ พอแล้ว ไม่ค้างใจอะไรแหละ โอ้โห รอบ อีกรอบ อีกรอบ อือหือ นั่นแหละ ไม่ไหล ไม่เป็นไร แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอ้โห สุดมากบอกเลย โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวันต่อๆไปนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ สวัสดีค่ะ